สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะวันนี้อาจารย์แอ๊ดมีข่าวดีค่ะ คือวันนี้นะคะ นักเรียนของอาจารย์แอ๊ดค่ะ โชคดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ จากการเรียนนวดหน้าค่ะ กับอาจารย์แอ๊ดวันนี้จะมาบอกกันค่ะว่าเขามีความโชคดีอย่างไร และมันเกี่ยวข้องกับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่วันนี้มาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดแล้ว หรือตั้งใจอยากที่จะมาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดค่ะ อาจารย์แอ๊ดจะบอกความโชคดีที่เขาเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งให้นะคะข้อแรกเลย วันนี้ค่ะนักเรียนที่มาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดนะคะ เขาได้เปิดร้านนะคะ เกี่ยวกับสปานะคะ หรือเกี่ยวกับการนวดนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับทางบิวตี้เนาะผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นสปาศีรษะนะคะ สปาตัว แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรคะ สิ่งที่สำคัญวันนี้ค่ะ เขาอะเหมือนไปเรียนอยู่ที่นึง แล้วก็ที่นั่นนะคะ มีการบอกว่าถ้าเขาวันนี้อยากจะเปิดเป็นศูนย์นะคะ เขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลักแสนบาทนะคะ แล้วก็ถ้าอยากสอนด้วยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลักแสนบาท ไปเรียนผู้จัดการสปาก็เสียหลายหลักหมื่นบาท แล้วก็สำคัญนะคะ ก็คือว่าถ้าจะไปสอนที่ต่างประเทศก็ต้องเสียอีกเป็นแสนบาทนะคะ เขาก็เลยคิดว่ามันจะใช่ไหมนะ แต่ก็เสียไปแล้วแต่ประเด็นคือวันนี้ค่ะ เขาคนนั้นน่ะมาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดนะคะ ขอที่จะไม่เอ่ยนามเนาะ สงวนนามไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีข่าวดีให้พวกเราให้เขาได้อะไรก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปิดตัว แต่สิ่งสำคัญค่ะ วันนี้นักเรียนนะคะ ที่มาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดนะคะ เขาก็มาพูด แต่ว่าวันนี้อาจารย์แอ๊ดจะให้เรียนทางด้านกฎหมายก่อนค่ะ เพราะปัจจัยความสำเร็จข้อแรกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งคือกฎหมายค่ะพวกเรา ถ้าวันนี้เราอะคะเรียนมาเยอะมาก จ่ายเงินมาเยอะมาก เป็นหลักแสนเหมือนเขาค่ะ แต่สุดท้ายเขาขึ้นทะเบียนไม่ได้ค่ะ เขาไม่สามารถที่วันนี้จะสอนแล้วส่งคนไปขึ้นทะเบียนได้ หรือว่าจะสอนแล้วก็ให้คนไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักเรียนของเขาได้ค่ะวันนี้อาจารย์แอ๊ดบอกว่าเมื่อเขานะคะมาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดแล้วเขาก็โหอาจารย์คือที่อาจารย์พูดมาเหมือนปลดล็อกทีละข้อทีละข้อเลย เอากฎหมายเอาหนังสือราชการหนังสือตาคุดมาพูดทีละข้อทีละข้อทำให้เขาเข้าใจว่าเขาอะตั้งใจจะเปิดร้านนะที่เกี่ยวกับการนวดผ่อนคลายนวดหน้านะคะ แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้เป็นไงคะ จ่ายไปหลายแสนบาทแล้วนะคะ แล้วมาเจออาจารย์แอ๊ดนะคะ <laughs> พวกเราคะเราโชคดีมากๆเลยเนาะเผอิญว่าข้างๆห้องอาจารย์แอ๊ดมีการทำงานกันอยู่นะคะ ก็อาจจะเสียงบางบ้างเล็กน้อย แต่อยากอาจารย์แอ๊ดอยากที่จะบอกให้พวกเรารู้ค่ะว่าวันนี้ค่ะนักเรียนที่มาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดค่ะ เขาบอกว่า จากการที่เขาอะค่ะเสียหายไปเป็นแสนบาทนะคะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วเขาก็เอะใจแล้วสิ่งที่เขาสงสัยมาทั้งหมดอะค่ะมันตรงตามที่เขาสงสัยเลยดังนั้นสิ่งที่เขารู้ว่าเขาเสียหายไปอะเป็นแสนก็จริงแต่เขาเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งคือเหมือนเราได้มาเจอกันแล้วหลังจากเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาจะไม่สูญเสียเงินนะคะก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆไปแล้วแต่สิ่งที่เขาได้มาคือหนึ่งได้ความภูมิใจว่าวันนี้ค่ะ เขาจะขึ้นทะเบียนได้สองวันนี้ค่ะเขาได้ความภูมิใจเรื่องในการสอนนะคะเพราะว่าเขาอะค่ะเป็นนักเรียนที่ต้องบอกนะคะเป็นลูกครึ่งเวียดนามนะคะแล้วก็ไทยสิ่งที่เขามีมีความสามารถและประสบการณ์เยอะมากๆเลยค่ะนักเรียนนักเรียนของอาจารย์นะคะเป็นวิทยากรจากที่เวียดนามนะคะทำเกี่ยวกับทางด้าน ดูแลนักท่องเที่ยวรวมถึงเป็นวิทยากรที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลคุณหมออย่างเงี้ยค่ะมันทำให้วันนี้เขาเองอ่ะรู้ไม่เท่าทันกฎหมายของประเทศไทยนะคะสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยและตัวของเขาเองค่ะต้องการรับความที่เป็นความว่าสากลหรือ international จริงๆหรือคำว่ามีความภาคภูมิใจว่าวันนี้ตัวเขาเนี่ย ก็มาเปิดธุรกิจที่ในประเทศไทยนะคะตั้งใจอยากให้คนไทยมีทำงานและเขาก็เป็นคนที่ใจบุญมากๆนะคะในการอยากที่จะสอนจิตอาสาช่วยคนทำให้คนมีอาชีพดังนั้นเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจอาจารย์แอ๊ดก็คือเห็นอาจารย์แอ๊ดมีถ้วยรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็น World Class นะคะในระดับ World Class นะคะหรือว่าของ อาเซียน Star นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันทำให้เขาเห็นว่าด้วยตัวเขาที่ มีประสบการณ์นะคะจากการที่จ่ายเงินหลักแสนนะคะแล้วจะต้องมีการสูญเสียในค่าเรียนอะไรเงี้ยตลอดเลยหรือแม้กระทั่งวันนี้นะคะที่เขามาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะคือเขาเนี่ยจะต้องไปเรียนที่อื่นด้วยนะคะแต่ว่าก็ต้องมาแบบมั่นใจแล้วว่าอาจารย์แอ๊ดสอนแล้วก็ถูกทางเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะเขาต้องจ่ายเงินอีกไม่รู้เท่าไหร่เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีนักเรียนนะคะบางท่านนะที่มาในคลาสวันนี้ก็เหมือนกันค่ะบอกกับว่าอาจารย์แอ๊ดว่า ด้วยตัวของเขาเนี่ยค่ะ เปิดคลินิกเนาะเปิดคลินิกที่เป็นเกี่ยวกับการฝังเข็มครอบครัวค่ะเปิดคลินิกที่เกี่ยวกับการฝังเข็มแล้วตอนนี้เขาก็รู้เลยว่ากฎหมายมันสำคัญมากๆเลยเรื่องใบประกาศที่ขึ้นทะเบียนได้มันไม่ใช่ว่าวันนี้เราอยากจะเรียนนวดหน้าค่ะเราไปเรียนที่ไหนก็ได้แล้วที่นั่นน่ะจะขึ้นทะเบียนได้หรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนนะคะไม่ทราบตรงนี้ค่ะ ก็เลยต้องสูญเสียเงินไม่ว่าจะไปเรียนหลักสูตรหลายๆหลักสูตรมานะคะแล้วขึ้นทะเบียนไม่ได้รวมถึงเชื่อว่าเอ๊ะหลักสูตรนี้ก็ดีหลักสูตรนี้ก็ดีหลักสูตรหลายๆหลักสูตรดูเหมือนดีหมดหรือว่ารู้สึกว่าเรายังไปไม่สุดสักทีนะคะซึ่งเขาบอกว่าพอมาเจอกับของอาจารย์แอ๊ดแล้วรู้สึกว่าเออพอมาเจอแก่นแล้วก็รู้ว่าเอออันอื่นอ่ะมันเป็นแค่ อ่ามันเป็นแค่กิมมิคเป็นในเรื่องของท่าทางลีลาหรือว่าเป็นการพูดให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นแบบนั้นนะคะ อาจารย์แอ๊ดอยากจะบอกพวกเรานะคะว่าวันนี้ค่ะคนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นนะคะบางครั้งเขาอาจจะต้องสูญเสียเงินเป็นหลักแสนหรือว่าไม่ใช่แค่สูญเสียเงินค่ะแต่สิ่งที่มากที่สุดคือวันนี้ค่ะเขาลงทุนกับการก่อสร้างลงทุนเกี่ยวกับการเช่าตึกซื้อตึก ลงทุนเกี่ยวกับการแต่ง ไม่ว่าโครงสร้างทั้งหมดของร้านเพื่อที่จะให้มา ให้บริการลูกค้าด้วยหรือจะ ทำในเรื่องของการสอนด้วยทุกอย่างเป็นมูลค่าหลักล้านแต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่า พอมาเจอกับอาจารย์แอ๊ดรู้เลยว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะไม่งั้นเขาต้องเสียสูญเสียเงินอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์แอ๊ดอยากให้พวกเรานะคะลองดูแล้วก็ลองคิดดูค่ะว่าวันนี้ค่ะ ถ้า พวกเรานะคะจะเดินตามใครพวกเราลองดูค่ะว่าเขาคนนั้นสามารถทำให้คนประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าเพราะถ้าวันนี้ค่ะ เดินคนเดียวนะคะก็อาจจะเหงาแต่ถ้าเราอะค่ะเดินไปด้วยกันและมีที่ปรึกษาให้แนะนำว่าเราได้เดินได้ถูกทางแล้วค่ะเราก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้อาจารย์แอ๊ดก็ขอมาไลฟ์เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์แอ๊ดจะมาบอกนะคะในวันหลังเนาะเดี๋ยวรอให้คนคนนี้ค่ะเขาขึ้นนะคะแล้วก็ให้คู่ควรกับสิ่งที่วันนี้ค่ะเขาเคยสูญเสียความรู้สึกสูญเสียเวลาและสูญเสียเงินมหาศาลไปนะคะและเดี๋ยวเราค่อยเอาเขามาแชร์กันเนาะนะคะวันนี้อาจารย์แอ๊ดก็อยากฝากทุกคนนะคะว่าก่อนอื่นที่วันนี้คุณจะเรียนในการสร้างอาชีพอะไรนะคะขอให้คุณคิดไว้ว่าอย่างน้อยถ้าคุณคิดว่าคุณได้เรียนความรู้ดีค่ะแต่คุณไม่อาจจะรู้ได้เลยว่า ด้วยเงินทั้งหมดที่คุณมีอะค่ะหรือเงินที่มันไม่รู้จะจบจากสิ้นในการสูญเสียไปกับความรู้และมันไม่สามารถที่จะเรียกความรู้สึกกลับมาได้เพราะมันมากกว่าเงินคือความรู้สึกนะคะและความเชื่อมั่นเชื่อใจและสิ่งหลายๆอย่างนะคะหลายๆคนนะคะสูญเสียเวลากับตรงนี้ไปมากมายอาจารย์ยินดีนะคะที่พร้อมที่จะเคียงข้างดูแลหลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าอยากจะสร้างอาชีพและตั้งใจอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยศาสตร์นวดหน้าสองมือนะคะของเราในการสร้างอาชีพนะคะอาจารย์แอ๊ดเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะเพราะเชื่อว่าวันนี้ทุกคนค่ะควรจะมีครูนะคะที่เป็นโมเดลพานักเรียนเดินได้และคนคนนั้นก็ประสบความสำเร็จจริงค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะทุกคน